สบายดีพี่น้องป้องไป
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสุหมองสุบอน มื้อนี้ก็มาเลาะบุญพี่น้องเอ้ย ตกตายลูกกูตก <laughs> ลูกกูตก <laughs> งานบุญพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำเพื่อนที่พอแล้วแล้วก็ มานี้ เป็นตะมวนอยู่ได้เป็นเด็กน้อยกับพี่น้องเอ้ย
นี่
สมัยเฮายังน้อยบ่มีได้แบบนี้
เออไม้ละพันนะปิ้งเป็นแล้ว อันนั้นนะสองสามมันห้า
กำลัง
มันจะแถวว่า
เขาจะมาลงเพลพี่น้องเอ้ย
เลือกเลือกนะแม่ติ๊ก
มาซื้อหมักสลีพี่น้องเอ้ยเลือกเอาเลย
เลือกบ่เป็น
ตาลักได้ตาใบเสีย ซื้อจากอัน
อันเดียวแล้ว
มาตอนอีก
พัน ดีจะเอาเงินอันนี้จ่าย
บ่ จ่ายแล้วกัน
อันนั้นเหลือสองหาพันจ่ายพอแล้วเหลือสองหาพัน
บ่บ่
นี่ อยากซื้อเบียร์อีกตัวหนึ่งคอยซื้อนะ อันนั้นสิบพันเลยนะซื้อสามถุงรถยันไป
เออ
สามถุงอันนี้
ลูกใครลูกมาแล่หรือลูกใคร
ครับ
หรือลูกหมอแอง ลูกหลานให้พี่น้องเอ้ย สมัยยังน้อยเฮาบ่เคยเห็นได้แบบนี้เนาะแต่สมัยเฮายังน้อยตะกี้
ใส่กับเป็นชื่อชื่อแน่ อุ้ยน้องมันมือแล้วว่ะ ใช่เลย แกบอกเปิดเพลงแม่
นี่ก็มันเป็นบริเวณวัดวัดบ้านดงท่าพี่น้องเอ้ย เป็นห้านค้าห้านขาย เพิ่นบ่ได้คบบ่ได้งานดอกพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้ามาขายเครื่องซื่อ กำลังย่างออกไปพี่น้องเอ้ย ซื้อบักสาลี่ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อนพ่อบ้าน บ้านดงท่า อีพ่อเฮาแหละ
ก่อนไม่ดี มือคือ
เจ็บแอวเด้อ
ก็รถ
ใส่เบาะรถ บุญก็เขาบ่ได้ครบได้งานหยังดอก
ก็รถ
บ่รถข่อยบ่แฮงเต็มบ่รถข่อยไปเลย
ขอเองจะลองเลยเนี่ย
<laughs> มีครบแต่
ลำอยู่ทาง
ไป
เอาขึ้นจึก
เอาเอาหมดนี่บ่
เอาสองถุงนะ
ได้จงไว้ กินสมาปิพี่น้องเอ้ย เพื่อนคุณพ่อค่ะ ก็เดี๋ยวว่าเขาเจ้าเป่าแคนน่ะ ขึ้นเฮือนก็พี่น้อง มาเบิ่งพ่อครัวแต่งกิน
ป้ามูวี่
โอ้เป่าแคนนี่
เอ้ยอันเสียนนี่ลงเฮ็ดกิโล ปิ้งเพิ่นก็ อันเฮ็ดมากนั่นน่ะก็เฮ็ดกิโล
เห็ดปิ้งได้พี่น้องเอ้ย พอครัวลำเห็ด ถ้ามันสั่นสะเทือนขอโทษเด้อ
อ่ะอีแม่ไปใช้ใส่ปอนคือลงวัด
เพิ่นไปอันนั้นเราไปเฮือนนี่อีได
เออ
ไปปลาไหลตาย
เพื่อนดีก็มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ตายมือมันตายเลย
สบายดีกล้องนะแม่
สบายดีอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาฮอดเพื่อนขออีแม่แหละ
ใช่อีนางนะ
นอนแล้ว
นอน
เจละละร้อย
นอนในในในหัวเท้าเอานอน
นี่เป็นผู้แต่งกินนะพี่น้อง นี่เป็นผู้
สาร
สิมากินตอนนี้นะ
มาอยู่เนาะมีสาร
มืดเนาะ
ฉันก็คือ
คณะชาตินะเข้าไปเอาอีรถเลย
เอาสากคนเด้อ
เออเขาเอารถไหนๆนะ เอามาปูกว้าง
ว่าสิแต่งกินนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่า สินั่งเว้ากันก่อน
แมงกัน
แม่งก่อน
แมงตะบูบ่นะ
สบายดีเด้อสบายดี
อุ้ย แมงรถตะบูบ่นะ เขาให้ได้จังปะกระแจรถใช้รถไว้ไฟรถมัน
เพิ่นพูดอยู่ห้างพูด
ของบริมีมิจฉาชีพ
สารแล้วหลายเลย เขาซื้อไม่ได้ปะ ที่ไปเห็นกระดาน
เราเอาเข่าแรกเอานะมั้ง
นะ
เออเราซื้อนี่ของเราปีนเข้าปีน
ตามกล้องมาเด้อ ทุนเลย มาบุญพี่น้อง มาเด้อรีบบุญบ้านทานกันเด้อ
ว่าเบอร์บ้านเบอร์บี้นะ คือว่าสมองจะนี้อยู่
เจ้าไหนทัดเห็ดกินอ่ะ แล้วยังไม่ทันอยากคนไหน
วิ่งสู่ที่
เสียดายแบบเบียร์อยู่ข้างหลัง
โอ้เสียงไอ้บุญมาเยอะลำ
ก็มากับเบียร์เรา จ่ายเที่ยว
โทรหาน้องชายกัน
เราขายแล้วมั้ง มาได้เลยนะ
มีมาสลีนะพี่น้อง
ฮัลโหล ช่วงก็ว่าใคร
มาได้
เด้ มานะแม่
อันพอบ้านเพิ่นจะเอาชิ้นสันมาสุกิน
มันกลัวจะ
อันนี้เพื่อนเขาอีแม่นี่นะ
มันไปหอผักนะเด้อ
ยังว่าท่านได้กินนะแม่กำลังมาหอด
มาแม่กินข้าวมาแล้ว
เอออยู่ไหนพุ่นแหละ
โอ้ ก็จะได้คิวได้ห่างตาเนาะ
บ่เอากระยานะคิวมา
เอาหลดนะถ่ายอยู่
กำลังถ่ายอยู่นี่มาแล้ว
มีผู้กินเบียร์แล้วเนี่ย
มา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 
เออ เออว่าได้
บ่มีผู้กินเบียร์น้ำยายบลีว่ะ
อ้าวบัดสิพาเมื่อพี่จักจังน้อยจังเมื่อ
สองคนกับยายบลีตุนกับบ่กิน
นางแก้มมากายเลยเนาะมือเพิ่นนางเยเลย
บ่
กินอยู่หมดตุ่นค่ะหลายคนนะกิน
บ่ อย่าว่าน้ำหลายคนอยู่สะดอกพวกปลาไม้ก็มาฮอด
น้อยคนแล้วมันไม่กิน
เออเออมันนะมันสิมาแล้วเนาะ
จะว่ามาขอแบ่งสันน้ำเพิ่น
เน่ใช่ไหมเลย
แบ่งแหละ
เก็บผักลง
แบ่งคือว่านี่จะไปมันมันเพราะว่าคนอยู่นี่มันก็ไล่มีแต่มาโฮมสำกินกันเลย
ประมาณนั้นประมาณ
มีแต่มาแบ่งสำกินกันนี่เลยแล้ว
เจ้าลำ
ยังยังแหยงเอาไปมันมันอาจจะแหยงให้บ่ได้เพราะแค่กินนี่มันหลาย
เขายังสิมาอีกได้พอ
อืมมันหลายได้มุ้ย
จะแหละ
มีแต่ว่าให้มาโฮมสำกินอยู่นี้
คือเฮาเองมาแต่เมืองก็มี
แถวกระแขกกันเลยก็ได้ แขกครัวจานเลย
คือเฮาน่ะ แขกคือเฮายังสิมาแต่เมือง
หลายมันก็ทางทางแขวงก็หมายนะมันหาว่า
เขามาแต่
แม่ละเต็มอยู่นะ
ก่อนว่ามาแต่เมืองคือคนเองมาแต่
มีแต่ว่าเขามาโฮมมันก็อยู่นี่เบิด
เดี๋ยวเรา
มีแต่ดีและสมนีมาก็สู่เฮ็ดกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกให้เฮาค่ะบ่ยาก
เบิ่ง
เดี๋ยวเฮาเห็นเอง
นี่นะ
เออเขามาเฮ็ดให้แขก
โอ๊ย
แม่ก็ไปพุ่นไหน
อยู่ไหน
แม่ก็ไปฐานพุ่น
อยู่หึงใช่ปะจ๊ะ
อีลาพลงวัด มีแต่กู้กับ เฮ็ด เฮ็ดให้เป็น
มีแต่ของครัวไป
เฮ็ดได้ได้กินแล้วอัน
มีแต่ว่า
ก็ได้บ่
เฮ็ดก็เฮ็ดกินแล้วก็
ด่านรถเนาะ
แล้วแต่สู
หัวแล้วเนาะ
หัว
กูบ่นแล้วแต่
ต้ม ต้มน้ำไว้แล้วก็ ซอยๆแล้วจุ่มลงแล้วก็ขึ้นมาเนาะ
เอาจะแบ่งไปพุ่นพี่มันแบ่งบ่ได้แล้วเอาไปมันเฮ็ดได้
จุจุจุแล้วเนาะ
แล้วแต่สุเฮ็ดไปเฮ็ดหยังก็ได้
มีเลยที่คงกินอยู่นะคะ
เออสโก้ไว้มีอยู่แล้วแล้วก็เอาไปเชื่อม
มันน่ามีหรอกกินแล้ว
ตั้งไว้แล้วมีแต่สโก้ไว้ซื้อ
โอเค เป็นยัง
เอายัง
ควายดีดบ่
ไปเร็วก็อย่าพูดแล้วเฮ้ยมีแต่อย่าพูดมันหลอนโน่นแล้วมันขี้กระซี โอ้ขี้ซีโก้เลย
หนัง
แขนหนวดตัวเองกันก็คนนี้ กินไม่พอ
กิน ไม่พอเลยนะ กินมาลายเลยง่ายหัว
แล้วเว้านำแล้วไม่ให้ได้
แล้วเว้านำเลยบ่
แล้วเว้านำแล้วบ่ฮะ
ตายแล้ว
เราจะได้เว้า
จะได้คนยังไม่ได้ว้าวเนี่ย
เมียให้ เมียอีพอให้ไปเลย
ไม่ได้กูเรียนให้
ไม่ได้ให้
ปากมันจะ
เป็นน้ำชูนี่แหละ
เราไม่ให้
เป็นเขาเนี่ยได้เขาจะว่าเอามามือเนี่ยเราให้อีกว่า
หายแล้ว
เอามาเมื่อเช้าชวนกินอยู่
ไปแล้ว
นี่เราให้ตั้งแต่เมื่ออันดูอันนั้นอันดูละ
บ่
ตำรวจ
บ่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  จะหาว่า
ได้กินมาอะไรเด้อเลยเสียให้
เฮ็ดกินนั่นนั่นเบิ่งแหน่นั่นแหละเอาโทรศัพท์นั่นแหละ
โดย
เอาไปว่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลาย
เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องปองปายเอ้ย
ๆบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย